พระที่จะหาได้ยากมากที่สุดก็คือพระหลวงปู่ไข่ครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับซึ่งเป็นพระที่หายากจริงๆนะครับนี่ก็มีพระหลวงปู่ไข่มา ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับได้ ศึกษาแล้วก็พิจารณา ที่ถูกทางนะครับเพราะว่าพระหลวงปู่ไข่นั้น ถ้าทุกท่านไม่เคยเห็นของแท้เลยนั้นจะพิจารณาพระนั้นยากมากทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นพระของหลวงปู่ไข่ซึ่งหลวงปู่ไข่นั้น จะดูนะครับ นี่คือเนื้อผงคุกลักนะครับซึ่งจะมีความงดงามแล้วก็ จุ่มลักดำลงทองนะครับสภาพพระนั้นจะเก่าเนื้อพระนั้นจะออก เห็นว่าเป็นเม็ดเม็ดแดงๆทั่วองค์พระทีเดียวนะครับนี่ก็ มาดู ด้านหลังกันก่อนนะครับด้านหลังนั้นท่านนั้นมองเห็นนะครับเห็นไหมครับว่ามวลสารแดงๆเล็กๆนะครับปะปายอยู่เต็มทั่วองค์พระบริเวณองค์พระนี้ท่านนั้นดูด้านหน้าเสร็จนั้นท่านนั้นพิจารณาได้เห็นว่าพระนั้นเนื้อของพระนั้น จะนุ่ม ตานะครับนุ่มตาเวลาท่านพิจารณาเนื้อพระ แล้วก็ดูแนวข้างนะครับแนวข้างนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับดูแนวข้างแล้วก็ดูพิมพ์ดูทรงนะครับ นี่คือถ้าท่านไม่ดูพิมพ์ดูทรงท่านไปดูที่ เนื้อหาของพระ ท่านก็ดูได้ถ้าท่านจำพิมพ์ของพระได้พิมพ์ของพระนั้นคือ พระนั้นจะมีรูปร่างที่ ความสวยความงามทีเดียวน่ารักทีเดียวนะครับเป็นพระที่หาค่อนข้างได้ยากทีเดียวนี่ก็มาดูด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้านี้ ท่านนั้นจะพิจารณา ภาพที่ท่านเห็นนั้นคือเนื้อของพระนั้น จะนุ่มตาเห็นไหมครับจะนุ่มตาส่องแล้วก็มีเสน่ห์นะครับเห็นไหมครับว่าความเก่านั้นเอามาเปรียบเทียบกับพระองค์นี้นะครับเปรียบเทียบกับพระองค์นี้พระของหลวงปู่ไข่ต้องมีความเก่าอยู่แล้วนอกจากเขาล้างถ้าเขาล้างเราก็มาดูที่เนื้อมาดูที่เนื้อมาดูที่พิมพ์นะครับ ดูที่พิมพ์ดูที่เนื้อก็รู้แล้วนะครับว่า เห็นไหมครับ ช่วงนี้ ครับ เนื้อก็จะเห็นเม็ดมวลสาร นะครับพระยังไม่ผ่านการใช้สภาพนี้จะดูดีมากแล้วก็จะเรียนศึกษานั้นก็เรียนได้ง่ายมากทีเดียวก็ดูคลิปนี้ไว้ ทีนี้ ด้านหลังนั้น ก็เขียนยันกำกับลงไปด้วยว่า มะอะอุ นี่ก็ ยันช่วงกลางเขาจะเรียกว่ายันสี่ทิศยันสี่ทิศนี้ก็หมายความว่าป้องกันภัยอันตรายคุณไสยต่างๆนะครับกันคุณไสยกันดวงตกคนที่ดวงตกนั้นได้แขวนพระหลวงปู่ไข่แล้วก็ จะไม่ดวงตกนะครับดวงจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็จะเช่าพระตรงไหนก็จะได้แต่พระ เทกันทั้งนั้นเลยนะครับสภาพด้านหลัง นี่ก็ตัวอุก็เก่านะครับสภาพก็เก่าเห็นไหมครับว่าองค์นี้นั้นจะเห็นเม็ดมวลสารแดงๆเต็มอยู่เลยองค์นี้นะครับเม็ดมวลสาร ซึ่งพระหลวงปู่ไข่นั้นถ้า พูดตามตรงแล้วก็ หายากเหมือนกันแต่สำหรับผมนั้นการศึกษาพระนั้นคือถ้าเรามีประสบการณ์ศึกษาพระ แล้วก็จะได้พระเททั้งนั้นเลยครับถ้าศึกษา ให้ถูกต้องนี่ก็องค์แรกนะครับองค์แรกต่อไปก็มาดูองค์ที่สองกันองค์ที่สองนี้ก็ปิดทองมากมายเหมือนกันนะครับปิดทองมากมายทีเดียว ก็ดูสภาพความเก่าที่แท้จริงดูที่เนื้อนะครับเนื้อนั้น หยิบขึ้นมาปั๊บส่องปั๊บรู้เลยว่าพระเทนั้น เนื้อนั้น จะนุ่มเนื้อนั้นจะมันสภาพพระนั้นจะเก่าบ่งบอกถึงพระเท นี่แหละครับ ถ้าท่านนั้นพิจารณาดูพระนั้นท่านนั้นดูที่ จุดสำคัญสำคัญก็ได้นะครับจุดสำคัญสำคัญ ดูพระก็เอียงดูข้างดูอะไรแล้วก็ดูสิ่งที่พระนั้นมีความเก่านะครับมีความเก่าเราก็ดูความเก่าแล้วก็ดูเนื้อพระเนื้อพระนั้นถ้าถึงอายุแล้วพระนั้นจะเกิดความมันทันทีถึงพระไม่ได้ผ่านการใช้ก็จริงอยู่แต่ว่าเรานั้นพิจารณา หลักการให้ถูกต้องว่าพระ ทุกองค์ของหลวงปู่ไข่นั้นก็ต้องมีสภาพความเก่าต้องมีราเกาะบ้างไขเกาะบ้างคราบฝุ่นเกาะบ้าง นี่ก็มีลักแดงลักดำนะครับเนื้อพระนั้น จะมีเม็ดมวลสารออกแดงๆนะครับแดงๆเม็ดเล็กๆนะครับ ซึ่งท่านพิจารณาพระของหลวงปู่ไข่นั้นออก แล้วทีนี้ท่านดูความเก่านะครับดูความเก่า นะครับความเก่านี้ก็เก่า จริงทองนี้ทองก็เก่านะครับทองก็เก่าเพราะว่าการสร้างพระปิดตาของหลวงปู่ไข่นั้นซึ่งพระยังไม่แห้งเขาก็ปิดทองลงไปนะครับเวลาทองหลุด ก็หลุดออกไม่หมดนะครับเพราะว่าฝังเข้าไปกับเนื้อพระทีเดียวนี่ก็ด้านหลังเห็นไหมครับ ยันนี้ยันเก่าเลยนะครับสภาพยันเก่าไม่ใช่ยันใหม่นะครับเขาเรียกว่ายันสี่ทิศ ทีนี้ ตัวอักขระเขียนฝั่งนี้เขาเรียกว่ามะ ฝั่งนี้ก็เขียนว่า มะอะอุ ก็ยันต์ 4 ทิศกันคุณไสยครับกันคุณไสยกันสิ่งชั่วร้ายกัน คนดวงตกนะครับ กันอัปมงคลสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะครับนี่ก็องค์ที่2แล้วนะครับดูองค์ที่2ก็มาดูองค์ที่3กัน ทั้งหมดนี้เอาให้ดูทั้ง4องค์คือให้ทุกท่านนั้นได้ดูพระออกแล้วก็ศึกษาพระที่แท้จริงเลยนะครับศึกษาพระที่แท้จริงถ้าท่าน ไม่เปิดใจรับฟังท่านก็คงอาจจะโดน เหมือนกับผมที่ผมเคยเล่นพระ ผ่านๆมาพระปิดตาก็พลาดไปหลายอย่างเหมือนกันเพราะว่า ไม่เปิดใจรับฟังผู้อื่นเขาบ้างแต่ทุกวันนี้ผมก็ เปิดใจรับฟังหลายๆด้านนะครับ ถ้าไม่เปิดใจรับฟังก็ มาน้ำ ล้นแก้วคนเดียวก็ ไม่มีทางรู้ความเป็นมาของพระแต่ละองค์แต่ละอย่างเลย พระแต่ละองค์แต่ละอย่างที่ผมศึกษามาก็ศึกษาหลายๆด้าน หลายๆครูบาอาจารย์ที่ เขาเคยมีพระเท ถ้าพระเทเวลาเราไปดูกับผู้อื่นเขานั้นเราจะมีความที่ยินดีแล้วก็จำติดตาได้ว่า พระของเขานั้นซึ่งจะมีเนื้อหานั้นค่อนข้างจะดีมากทีเดียวแล้วก็สิ่งที่เราศึกษากับเขานั้นก็มีผลประโยชน์กับเราด้วย เราก็จะได้เจอแต่พระ เทกันทั้งนั้นนี่ก็องค์ที่3นะครับองค์ที่3ความเก่าความอะไรดูความเก่านะครับดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับ องค์ที่4นี้ ท่านนั้นหยิบพระขึ้นมา เวลาท่านหยิบพระขึ้นมาอย่างนี้ ท่านจะดูพระ ท่านดูที่พิมพ์นะครับดูที่พิมพ์ที่เนื้อเวลาท่านดูเนื้ออย่างนี้ท่านรู้เลยนะครับว่าพระนั้น เป็นพระเทแน่นอนนะครับเพราะว่าเนื้อหานั้นมีความเก่าเนื้อ ของพระนั้น นุ่มตาสบายตา เห็นไหมครับ ด้านหลังนั้นพระของหลวงปู่ไข่นั้นคือ สิ่งที่ ทุกท่านควรจะรู้คือ จารด้วยมือของหลวงพ่อนะครับอักขระจารด้วยมือของหลวงพ่อ มะอะอุนะครับแล้วก็ยันต์ 4 ทิศนะครับยันต์ 4 ทิศนี้ก็ กันคุณไสยนะครับกันคุณไสย กันสิ่งชั่วร้ายแต่จะเอาสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานะครับพระของหลวงปู่ไข่นี่คือพระที่มีความเมตตาสูงนะครับมีพระที่ สุดยอดนะครับพระสุดยอดนี่คือเอกลักษณ์พระของท่านเลยถ้าผมจะมาพูดเรื่องประวัติของท่านก็คงจะยาวก็เอามาคุยมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างจะ หายากทีเดียวราคาก็สูงเหมือนกันนะครับ